สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกจากบ้านอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไปหาล่อง
มาสิถือก่อน
<laughs> หาล่องหน
บาย
<laughs> ไปกับเอื้อยเนาะ กำลังว่าสิให้เบิ่งบ้านเพิ่นเนาะ อันนี้ก็น้ำพักน้ำแฮงไปหาเงินอยู่กรุงเทพ โอ้โอ้ตอนแรกไปคนเดียว ต่อมากับผัวไปนำก็บ่พอเท่าใดก็เนาะบ่พอสี่ห้าเดือนซ้ำเนาะ ก็ได้ขึ้นมาอยู่นำลูกแล้วก็ได้หาคนเดียวพี่น้องเอ้ย
หัวไป
ได้ซอกหาคนเดียวเพิ่น อันนี้คือน้ำพักน้ำแฮงของเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ สิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ย จั่งได้เรือนหลังหนึ่งเพิ่นไปปะลูกไป ตอนนั้นลูกเราก็ปีสองเดือนเพิ่นถิ้มลูกไปเนาะปะไว้ให้ผัวเอา แต่นี่ก็เป็นฝีมือของอ่า ของอ้ายเขยเองเนาะเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเป็นช่างเองพี่น้องเอ้ย แล้วก็อัน ดินเพิ่นมันอยู่หลุบเนาะเพิ่นก็ก่อขึ้นมาสูงพี่น้องเอ้ยจนเพียงหัวสาวพรเลย ก่อคานขึ้นสูง เพื่อให้มันติดลำดับกับหนทางเนาะ เพราะว่าดินเพิ่นมันอยู่ต่ำพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแฮงของเอื้อย แต่ว่าเป็นอ้ายเขยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเลย เพิ่นทำเองเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเก็บเล็กเก็บน้อยไปเนาะ ตอนนั้นเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อันนี้ก็เป็นอ้ายเขยเองเพิ่นเชื่อมเชื่อมเหล็กใส่ เฮ็ดเองเพิ่นเลย โอ้ หน้าบ้านล็อกเนาะลืม ตอนนี้สาวพรก็บ่ได้พาพี่พาน้องขึ้นเบิ่งข้างในเนาะ เอาเป็นโอกาสหน้าเพราะว่ากำลังเตรียมสิไปเพราะว่าเพิ่นล็อกเรือนแล้วเพิ่น ตอนนี้กำลังสิไปเพิ่นสิพาไปเบิ่งบ้านที่เพิ่นเฮ็ดอีกหลังหนึ่งเนาะ
บ้าน
เฮ็ดให้เขาเจ้า
ไปเบิ่งฝีมือพี่เคย
<laughs> ไปเบิ่งฝีมือของพี่เขย
อันนี้ก็
อุปกรณ์เพิ่น
เครื่องมือ
เครื่องมือเพิ่น
มาแต่อันอันเททานเพื่อนให้เขาเมื่อเช้า
เออ เพิ่นก็มีห้องห้องน้ำกับโตพี่น้องเอ้ย
ลังหนึ่งโครงไม้ลังหนึ่งโครงเหล็ก ไปสิพาสาวพรไปเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงเลย
พาสาวพรไปเบิ่งอันฝีมือพี่เคยเห็นเพื่อนให้น้องชายเนาะ
ไปไปกันเลยเนาะ
เนาะ เลย
ไปเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็มีรั้วตะนางพี่น้องเอ้ยอ้อมเรือนเพิ่นไว้
น้ำผักน้ำแรงไปทำงานสิบกว่าปี
ครัว <laughs> เบิ่งสภาพครัวขาม
ทั่วขางเพื่อนไปอัดหัวให้ในสะพอน
<laughs>
หัวสิเขา
พรก็สิเบิ่งสภาพครัวเพิ่นพี่น้องสะพรน่ะเสียว <laughs> ย้านติย้านตีนรถตกร่องอันร่องอันไม้ <laughs>
โอ้ย
ให้พี่สาวขับรถให้เนาะให้คนท้องเป็นคนขับรถ <laughs> บ้านเพิ่นก็จะมีร้านค้าอยู่ตรงข้ามเลยพี่น้องเอ้ย
สิพาไปแวะ ไปแวะปราสาทหินก่อนเนาะ
เออพาพี่น้องไปเบิ่งปราสาทเฮือนหินเลยเนาะ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้คือบ้านเฮือนหิน
อันนี้คือบ้านเฮือนหินเด้อพี่น้องแคมคลองแคมคลอง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเยี่ยมเยือนทางคลองอีกจักเล็กจักน้อย บ่ได้มาแต่โดนแหละสาวพรกับพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีเวลา หาเวลายากพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นน่ะมีร้านค้าหลายร้านเลยพี่น้องเอ้ย จะมีหลายร้าน นี่จะเป็นทางสี่แยกเนาะทางนี้ก็จะแยก แยกลงเอ่อ แยกลงปราสาทเฮือนหินเลยเนาะ ตอนนี้สาวพรก็มาฮอดปราสาทเฮือนหินแล้วพี่น้อง ถ้าเป็นบุญเป็นงานนี่คนนี่จะเต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ก็จะมีเลยรถแล่นอยู่เป็น บางช่วงเนาะเพิ่นก็ลงไปแคมคลอง นี่ก็จะเป็น บริเวณรอบๆปราสาทเลยปราสาทเฮือนหินพี่น้อง นี่ มื้อนี้สาวพรก็ได้มีโอกาสมาแต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปกราบไหว้เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฟ้าวแต่ก็อยากพาพี่พาน้องลงมาเห็นเนาะปราสาทเฮือนหิน อนุรักษ์ไว้ตั้งแต่สมัยเท่าใดพันปีไทยเท่าใดร้อยปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ สมัยใดก็บ่รู้เนาะสาวพรก็ยัง บ่รู้จักใหญ่ขึ้นมาก็เห็นโลดพี่น้อง เพิ่นสร้างแต่สมัยคนเจ็ดศอกเจ็ดแสกพู้นเพิ่นว่า สมัยคนเจ็ดศอกจักจักจักคุมื้อนี้จักเหลือจักศอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดรั้วอ้อมไว้เลยพี่น้อง ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นขอพรอยู่บ่ <laughs> สินบ่ได้เอามาสิขึ้นแนวใดเจ้าก็ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้คือกันบ่ได้มีสิ
เออ เพิ่นพี่สาวน่ะเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นไพร่อยู่นี่พี่น้องถ้าคนที่มาเป็นไพร่อยู่ปราสาทเฮือนอยู่บ้านเฮือนหินนี่จะขึ้นปราสาทเฮือนหินบ่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าคลำจัก
แล้วก็นุ่งโส่งขึ้นบ่ให้
เออนุ่งโสร่งก็บ่ให้ขึ้นเพราะสาวพรใส่โสร่งมา
สิพาชมแต่รอบๆเนาะ
ชมแต่รอบๆพี่น้อง เอ
มื้อหน้าเราจะขึ้นเนาะมื้อหน้า
้ เออมื้อหน้าจั่งเอาถือศีลมาจั่งขึ้น
มื้อนี้เพิ่นฟ้าวแหน่ พอสิไปปากซอง
พู้พี่น้องเพิ่นก่อบ่แล้วเพิ่นสร้างบ่แล้วพี่น้องเอ้ย จักอิหยังเกาะเขาเจ้าเว้าไว้หั้นนะจั่งสร้างบ่แล้วหั้นนะกาคาบห่อข้าวไปกินซะบ่แล้วบ่มีแรงสร้างบ่ <laughs> ก็เลยสร้างบ่แล้วว่าซั้น
แล้วสะพอนไปกราบนี่ก็ได้กราบ
ฮะกราบอยู่นอกๆก็ได้เนาะ
ได้เพิ่นขอพรเพิ่น
เออ
อยู่ลุ่มเฮานุ่งส้งเด้เฮาบ่เหมาะสมเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นไปครับอ่ะ
อะ อืม สบายดีพี่น้องพาพี่น้อง
เอาหมวกออกก่อนก่อย
<laughs> กนอกเก่าไปเลยมาก็บ่ได้เตรียมพร้อมมาพี่น้องบ่ได้คิดว่าสิได้เข้ามานี่เนาะคิดว่าสิได้ไปเลย
เอาเป็นโอกาสหน้าสิ
เป็นโอกาสหากราบแต่มือเปล่าก็ได้เนาะกราบอยู่นอกเอ้าเพราะว่าขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อือฮึ
<laughs> ขอพรเดินทางไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยเนาะบ่ให้มีอุปสรรคใดๆแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นไปด้วยดีที่สาวพรคิดไว้คาดหวังไว้เนาะไปไปกันเลย
ไปชมรอบๆรอบๆแล้วก็สิพา
ไปส่งหมูหอบเนาะ หอบทางใดขึ้นเขานี่บ่
เด้อเข้าไปนี่ก็ได้
เขาไปนี่เนาะ
ปราสาทหินเก่าแก่เนาะแต่สมัยสงครามพู้นแหละ
สบายดีไม่นะใช่ไม่บ่เอื้อยคือว่าฮักอะ
ไม้นั่นเพิ่นเอามาค้ำไว้ยันหินมันอั่น
เออ
ยันหินมันถล่มลงมาเดะมันหลายปีเลยย้านมันทับลูกทับหลานยามมีงาน
อืมอ้าหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
แต่สมัยคนเจ็ดศอกแปดศอกเพิ่นสร้างแต่กี้เนาะ
เออ มีแต่ก้อนใหญ่ๆเพิ่นคือคือเพิ่นคือกึ่งมาได้เนาะ
คนใหญ่เด้แต่กี้
เออก้อนบักใหญ่ก็ได้อันนั้นก็หินได้พี่น้องเอ้ยตั้งอยู่นะอันตั้งบักใหญ่แท่งใหญ่ๆนะก็หิน
เสา
เสาเพิ่น
เสาหิน
ป๊าดต้องงึดหลายเติบสาวพรก็งึดหลายเติบพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาขึ้นได้จั่งใด
อืม ลูกหลานมากราบสักการะบูชาแล้วเด้อเนาะลูกหลานบ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด
ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์
กราบ
อยู่นี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์หลายแม่เคยเล่าให้ฟังแต่ก่อนเนาะเห็นเห็นฮอดอิหยังเกาะลาเงินลาคำพู้นใดพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนสมัยแต่กี้แต่แม่ยังน้อยพู้นน่ะเพิ่นเห็นสาวพรก็ยังบ่เชื่อดอกแต่ว่าแม่เพิ่นเห็นอีหลีเพิ่นน่ะเขาเจ้าอั่น
ขออนุญาตเพิ่นเลย แม่น
เพิ่นมาบูชมบูชาเอาลาลาลาเงินลาคำเนาะขึ้นไปซาอาต่ำผูกเข็นผายพี่น้องเอ้ยเคยเห็นได้ยินแม่เพิ่นเล่าให้ฟังแต่สมัยแต่กี้สาวพรก็ได้ฟังแม่เว้าก็เป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่ง แม่เล่าสู่ฟังเนาะแต่ก็
เสียดายบ่ได้ขึ้นเทิงเนาะ
ยังงึดอยู่คือกันพี่น้องหินก้อนบักใหญ่น่ะเพิ่นเอาขึ้นได้จั่งใดปะ
มื้อหน้าจั่งพาพี่พาน้องมาชมเทิงๆ
เฮาก็ อืม แม่น
นุ่งซิ่นมาแล้วก็
ถ้าเป็นงาน งานบุญ
หยิบขันหมากเบ็งมาพร้อม
ก็ งานบุญนี่จะมีอยู่เดือนสี่เนาะเดือนสี่เพิ่นมีงานบุญ
แม่น งานประจำปี
งานประจำปีสาวพรก็ถ้ามีโอกาสได้พาพี่น้องมาชมก็สิได้พามาชมเนาะว่าเวลาเป็นงานน่ะเป็นแนวใดคึกคื้นแบบใดหั้นนะ
โดย
อันแต่ยังงึดอยู่พี่น้อง <laughs> ยังงึดเรื่องหิน <laughs> ขึ้นไปได้แนวใด <laughs> ปะไปบ่ไปในเมือง
พาเพิ่นชมรอบก่อน
นี่ต้นดอกจำปานี่จักปีแหละต้นดอกจำปานี่หลายปี
ตั้งแต่พ้อมเฮือนหินแล้วเป็นพันปีแล้ว
เอ้าอีนี่นี่
เออ
ป๊าด
จำปาใหญ่
ตั้งแต่พ่อเฮือนหินค่ะพี่น้องดอกจำปาถ้าถ้าไทยเพิ่นเอิ้นดอกหยังลั่นลั่นลั่นทมเนาะพี่น้องอยู่แคมป์คลองเลยพี่น้องเอ้ยตรงขามไปนี่ก็จะเป็นจังหวัดหยังก็
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเนาะแนมไปก็เห็นเลยพี่น้องราชธานีฝั่งไทยอำนาจเจริญใกล้กว่าทางอ่าทางสวรรค์ขามไปอันมุกดาหารนี่จะใกล้กว่าตัวนี้จะใกล้กว่าเนาะเพราะว่าคลองมันจะห้อมลงมาพี่น้องอยู่ทางสะหวันนะเขตน่ะจะกว้างแนมไปนี่เห็นไกลๆแต่ว่านี่เห็นใกล้ๆนี่สะพรแนมไปนี่พี่น้องเอ้ยทางมุกดาหารสิอยู่ระหว่างประมาณแบบนั้นเนาะแบบฝั่งตัวนั้นแต่ฝั่งฝั่งฝั่งทางสาวพรเองเลยพี่น้องจนแต่มันจะโค้งเนาะโค้งลงมาแม่น้ำคลองยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แต่สมัยใดพี่น้องเพิ่นแกะสลักเป็นหัวพญานาคเนาะแต่สมัยพู้นแหละเพิ่นเอาหินแกะสลัก ไป โอ้ย มีโอกาสได้พาพี่พาน้องมาชมรอบๆพี่น้องเอ้ย เอาเป็นเลยนี่ฮะคือหอมแท้
ฮะ
คือหอมแท้
หอมดอกจำปา
แม่นบ่ถ้าเราว่าหอมธูปหอมเทียนบ่
หอมธูปหอมเทียนเพิ่นจุดในเทิงหั้น
อืม
พญานาคเพิ่นก็จะมีสี่มุมเนาะ
ฮะ
พญานาคนี่แหละเพิ่นสร้างไว้สี่มุม
มีมุมบ่
สี่มุมเลย
อ๋อ
นี่เนาะพี่น้อง อืม
เออ ต้นไม้นี่ก็สมัยตั้งแต่พร้อมปราสาทเฮือนหินพี่น้องเอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆ ปะ ย่างไปรอบๆ แปดนาทีแล้ว สิบ่ได้ตอนไป สองแล้ว
คลิปใหม่
โอ้โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาเป็น พาพี่พาน้องมาชม ปราสาทเฮือนหิน มากับเอื้อยสองคนพี่น้องแต่ว่ายังบ่มีผู้คนมาเพราะว่าบ่บ่แม่นช่วง เป็นอ่ายามบุญเนาะ ถ้าว่าเป็นยามบุญคนนี่จะหลายพี่น้องเอ้ย คนมาหลายยามบุญ
อันนี้ก็เพิ่นก็ ก็มาเรื่อยๆแต่ละมื้อก็มีคนมา
เอ้า ศาลพระภูมินี่เพิ่นไปสร้าง
กราบสักการะบูชา
บ่ บ่
อันนี้เป็น
เพิ่นสร้างแต่พุ่นบ่
บ่ อันนี้เพิ่นมา
ศาล
อันไว้นำหลัง แต่ว่า
อ๋อ
ที่เป็นแท่นหินนี่คือเป็น เป็นอัฐิของยาพ่อ
โอ้
เป็นอัฐิของอัน อิหยังเกาะ เป็นเจ้าในเรือนหินนี่แหละ
ผ่านนะ
ยาท่านเพิ่นที่ว่าเพิ่น
เนี่ยเพิ่นเขียนแบบอะไร
โดย
ประวัติไว้
ข้อยก็
เจ้าปู่เมืองแขน เนาะ
เจ้าปู่เมืองแสนเป็นอัฐิของเพิ่นเนาะ
เจ้าปู่เมืองแขน
โดย
เจ้าปู่ อ่าอิหยังก็
ลูกหลานขอ
เจ้า
ถ่ายก็ อนุญาตตัดคำเด้อ บ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใด ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง นี่ก็เป็นบ่อนเพิ่นเก็บดูกของเจ้าปู่เมืองแสน เจ้าปู่ขุนบุลม เจ้าปู่ย่าคูตาเนาะ
อืมมีสาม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 เจ้าเนาะ
โดย ประวัติศาสตร์นำพา
นำพาตั้ง
ตั้งบ้านเฮือนหิน
บ้านเฮือนหิน โอ
เนาะ
้
ผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาตั้งบ้านตั้งเมืองนี่แหละเนาะ ก็ได้เอากระดูกเพิ่นมาไว้ในนี้ แต่สมัยแต่กี้น่ะเป็นไม้พี่น้อง เป็นไม้แล้วลูกหลานได้บูรณะขึ้นมาเป็นปูนเนาะ สมัยแต่กี้อันนี้เป็นไม้ยังเสียบไว้อยู่เนาะ
แม่น แม่นโอ้เจ้าพ่อจะมาหอมธูปเทียนนี่เด้เพิ่นมาปัก
โดย สิมีคนมาสักการะบูชาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นทางบันไดขึ้นสองทางเนาะ
สองทางจะได้สองทาง
หลานขอถ่ายขอให้พี่น้องเบิ่งเด้
โอ้ต้นต้นนั้น
อ เออดอกหนึ่งก็ย้านได้
อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพาพี่น้องมาอันชมปราสาทเฮือนหินเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปเขาในเมืองเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องเอ้ยเวลาจะหมดแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> พาพี่พาน้องชมไปผัดเพลิดเพลินไปก็เลยเบิดเวลมเวลาก่อนเนาะ
แล้วสิคลิปใหม่เราสิไปเบิ่งเรือนพร้อมเนาะ
แม่นคลิปใหม่เราจะไปเบิ่งเฮือน
สองหลัง
แล้วก็
แล้วก็สิเข้าในเมืองเลย
สองหลังแล้วก็จะออก ไปในเมืองเลยเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมรับฟังเนาะแล้วก็ให้ความแล้วก็ให้อิหยังก่อนนะเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ความอันอุปถัมภ์ค้ำชูมาเรื่อยๆเนาะ เอฟ ซี ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อุปถัมภ์สาวพรมาเรื่อยๆก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเลยเนาะบ๊ายบาย